ามารถฟังให้เป็นเสียงสักแต่ว่าเสียงเนี่ยได้ เราไม่ใช่ต้องการฟังเพื่อเคลิ้ม แต่บางคนนะคะก็ด้วยความที่ชอบเพลงเนี่ยมาก ก็อาจจะเคลิ้มไปเลยถูกเจอรี่นะคะลากขึ้นรถไฟนะคะหัวลำโพงเนี่ยนะยันเชียงใหม่จากเชียงใหม่ก็ยันสุไหงโกลกเนี่ยได้เลย นี่คือลักษณะของคนเนี่ยฟังเพลงที่เขาชอบในโลกนี้ อุตสาหกรรมเพลงจึงเป็นเรื่องใหญ่มากเลย เป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการขายความฝัน เป็นเรื่องของการขาย จินตนาการ จินตภาพ ใช่ imagination นะคะที่จะให้คนนะคะเข้าไปอยู่ในกรงเนี่ยของเจ้าเจอรี่ได้ แบบเคลิ้มไปกับมัน เคลิ้มไปกับมันก็สามารถที่โดยเฉพาะถ้ามันสร้างเนี่ยกามสุขเนี่ยได้ มันก็เคลิ้มไปกับมัน นะแล้วก็อยู่ในโลกของมันเนี่ยอย่างนั้นนะคะเป็นการหนีจากโลกแห่งความเป็นจริง อยู่ได้ช่วงหนึ่ง ฉะนั้นอุตสาหกรรมเพลงเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่เขาสามารถทำเงินได้มากมายมหาศาลเลย นะตั้งแต่อดีตมาแล้วจนถึงทุกวันนี้ก็ยังทำได้อยู่ โอเคนะคะไม่ว่าเพลงนั้นนะจะสร้างเจอรี่ขาวหรือเจอรี่ดำ หรือเจอรี่ชมพูอะไรเนี่ยให้ใครก็หวังว่าตอนนี้นะคะสามารถกลับมาสู่ความเป็นปกติเนี่ยได้แล้ว แล้วก็ทุกครั้งที่เราเฮิ่มใส่เจอรี่ ทุกครั้งที่เราเฮิ่มใส่เจอรี่ตรงนั้นนะคะมันเป็นเรื่อง อะไร สำคัญมากเลยที่จะให้คุณเนี่ยเห็นความเป็นมายาของความคิด เห็นความเป็นมายาของเจอรี่เนี่ยได้ชัดเจน ทำให้คุณฉลาดขึ้นทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจโอ้โหมายาเป็นอย่างนี้เองเหรอ มายาเป็นอย่างนี้เองเหรอโอ้ยนี่ฉันโง่มานานแล้วฉะนั้นฉันตื่นได้แล้วประมาณอย่างนี้คุณจะซาโตริ ซาโตริ เรื่องจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องฝึกตลอดเวลา แต่ในขณะที่เราอยู่ในสมาธิอย่างนี้เนี่ยอาจารย์จำเป็นที่จะต้องสร้างสถานการณ์ ก็เลยเนี่ยเอาเพลงพวกนี้เนี่ยมาเปิดให้พวกเราฟัง นะคะ ก็ขอให้ฟังเนี่ยอย่างมีสติอยู่กับฐานเสียงสักแต่ว่าเสียงก่อน ดูเจอรี่นะ จะมีเจอรี่ตัวตกใจวุบเข้ามาดูเพิ่มใส่เจอรี่ เพิ่มใส่เจอรี่ แล้วก็รักษาความปกติเอาไว้ รักษาความปกติเอาไว้ ปกติก็คือนิพพานเรื่องเดียวกันนะ ปกติคือนิพพาน ไม่กล้าเปิดเพลงฝรั่งเลยเนี่ยโดนลิขสิทธิ์ เพลงนี้นะคะขอให้พวกเรา จับเสียงของดนตรีนะคะ ดนตรีเนี่ยแต่ละตัว ซึ่งที่จริงเนี่ยมันไพเราะมากเลย ไพเราะมาก นะแต่คุณต้องพยายามฟัง ให้เป็นเสียงสักแต่ว่าเสียงให้ได้ทีละตัวจับ เนี่ยรับสติให้คมชัด
เล่นตะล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 ะเล่นตะละละตุแลตุเล่นตะละละละ ฟังฟังแน่เพลงแคนลำคองต้องโตตรงเสียงกินเคล้าแคนตะแลลิแลงตะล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 ะ โอ้ ลมของอายก่อนนี้เคยมารอดคง ของงามยามสายัน เบิ่งทุกวันบ่มีเบื่อตาเบิ่งขอบฟ้าบ่มีจืดจาง เพลงแคนอายว่า กล่อมฮักเฮา จนรุ่งสางเสียงแคนมวนบ่วางกล่อมเรียกนางมาริมฝั่งโขงเชื่อมฮักยองให้มีเยื่อใย มาตะบันนี้หนอ คอยนี้รอ อายอยู่ใส เสียงแค นอ้ายจากไป ปวดหัวใจแต่ละนางเฝ้ารอบ่ได้พอหน้า แคนลำของนอ ข้าน้อรอ คอยชื่นชมโอ้แคนลำของเอ่ยจากลับเลยก็หันกลับมา ดอกเฟื่องฟ้ากำลังร่วงโรย แล่นตะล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 ะ แล่นตะละแต่ตุแลตุแล่นตะละละละ ฟังฟังแม่เพลงแคนลำโพงต้องโตตรงเสียงพินเคล้าแคนตะแลแล่นตะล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 ะ
ถ้าใครเนี่ยนะชอบเพลง อันนี้ จะยากมากเลย จะยากจริงๆ ที่จะไม่ปล่อยให้ตัวเองเคลิ้มไป ฉะนั้นตรงนี้นะคะจะเป็นการฝึก ที่จะฟังเสียงสักแต่ว่าเสียงเนี่ยได้ดีทีเดียว ถ้าใครทำได้นะ มันจะเห็นเนี่ยรอยเชื่อมต่อเนี่ยระหว่างโลกมายากับโลกแห่งความเป็นจริง ถ้าคุณไม่เห็นส่วนนี้นะ ไม่เห็นส่วนของมายาเนี่ยของเจอรี่ที่สร้างให้กับเรานะ คุณจะไม่มีวันที่จะอะไรอะ ที่จะคลายตัวคลายกำหนัด ก็เรียกว่าคลายกำหนัด เรื่องกำหนัดเนี่ยในเรื่องของกามนี่ไม่ใช่เรื่องเพศอย่างเดียวนะเนี่ยอย่างเงี้ย การฟังเสียงเพลงเนี่ยเสียงดนตรีคุณเห็นไหมคะว่า ในโลกของมนุษย์เนี่ยโลกของอวิชชาเนี่ยโลกของเจอรี่เนี่ย เขาพยายามทำทุกอย่างเลยนะที่จะมาตก เป็นเกี่ยวอะเบ็ดนะคะตะขอเนี่ยนะคมคมแหลมแหลมที่จะมาเกี่ยวเอาตัวใจของเราเข้าไปในกรงเล็กๆของมันกรงสีชมพู คุณต้องมองตรงนี้เนี่ยให้ออก เบ็ดของโลกเนี่ยมนุษย์ตรงนี้เนี่ยมันเต็มไปหมดเลย เนี่ยเพลงนี้เนี่ยคุณฟังเนี่ยเสียงดนตรีนะเพราะมาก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  มันเพราะมากเลยเสียงของคนร้องอีก คำร้องก็ไพเราะโอ้โห หัวใจนี่เหลวหมดแหละ มันเหลวหมดเลยแล้วมันเตรียมพร้อมที่จะมันให้มันเข้าไป เป็นความพอใจพึงพอใจเต็มใจที่บอกว่าเอ้ยเบ็ดอันนี้มาเกี่ยวฉันไปเข้าไปอยู่ในโลกของมัน คุณต้องมองตรงนี้ให้ออกว่ามันยากแค่ไหนที่จะต่อสู้เนี่ยกับโลกข้างนอก เนี่ยอุตสาหกรรมการบันเทิงพวกนี้นะคะล้วนเป็นตะขอเกี่ยวแหลมแหลมคมคมทั้งนั้นที่พร้อมที่จะมาเกี่ยวตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงของเราเข้าไปในโลกของเจอรี่แล้วก็อยู่กับมัน อยู่กับมันแต่อยู่กับมันเนี่ยที่จริงเนี่ยมันก็อยู่แค่ช่วงหนึ่งอะเดี๋ยวมันก็ไปละ พอไปเนี่ยเราเริ่มเบื่อเพราะ เราไปติดเราไปยึดเราไปพอใจเนี่ยกับไอ้สิ่งสวยๆงามๆที่เรียกว่ากามสุข ที่เจ้าเจอรี่สีชมพูมันสร้างให้ ก็เหมือนกับว่านะกรงขังตรงนี้นะมันเป็นกรงขังที่ไม่ใช่เป็นกรงปิดนะมันเป็นกรงเปิด อนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นกรงขังที่มันเปิดน่ะ เดี๋ยวมันไปไปมามาอย่างนี้ <coughs> เข้าใจไหมไม่มีใครนะคะที่จะต้องการขังคุณไว้เจอรี่ไม่ใช่ต้องการขังคุณแต่คุณมองไม่ออก เพราะคุณเนี่ยไปยึดติดเนี่ยเขาเรียกภาษาพระเขาเรียกนันทิใช่ไหมนะคุณเนี่ยเพลินไปกับไอ้ความสุขอันนี้แล้วคุณก็ไปยึดไอ้กรงอันนี้เนี่ย ทั้งที่เจ้าเจอรี่สีชมพูตัวนี้มันไปแล้วอ่ะ มันไปแล้วแต่คุณไม่ยอมให้มันไป คุณไม่ยอมให้มันไปคุณต้องการที่จะยึดไอ้กรงขังอันนี้ไว้ ตรงนี้แหละพ่อค้าก็เลยได้ใจ พ่อค้าก็เลยเปิดโอกาสให้พ่อค้าเนี่ยทำให้คุณเนี่ยเป็นผู้บริโภค สินค้าพวกนี้ เขาก็เลยกลายเป็นผู้ผลิตเพราะเขารู้ supply กับ demand เขารู้ว่า demand ตรงนี้มี ฉะนั้นพ่อค้าเนี่ยเขาก็เลยไปสร้างสินค้าสารพัดสารเพที่ล้วนเป็นตะขอใหญ่ๆคมๆแหลมๆที่พร้อมจะเกี่ยวคุณเข้าไป อยู่ในโลกสีชมพูของมันทั้งสิ้น คุณต้องมองให้ออก แล้วก็ มองอีกส่วนหนึ่งนะคะว่าถ้าฟังเสียงสักแต่ว่าเสียง ไอ้ความอร่อยจากกามสุขมันจะกลายเป็นเรื่องจืดชืดไปเลย จืดชืดไปเลยอ่ะมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยอ่ะถ้าคุณฟังเสียงสักแต่ว่าเสียงนะคะโดยที่ข้างในของคุณนะ ไม่กระเพื่อม ฟังเสียงสักแต่ว่าเสียงฟังเสียงตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆโดยที่ไม่ enjoy อ่ะ กับมันไม่เคลิ้มไปกับมันอะไรเนี่ยมันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งละ แล้วอีกรสชาติอันนี้เนี่ย มันจะมาถึงจุดที่คุณเนี่ยเริ่มเบื่อของคุณเอง เริ่มเบื่อ คุณข้างในของคุณนะคะ มันจะเลิกการเกาะเกี่ยว มันไม่อยากเกาะเกี่ยวอีกต่อไปอ่ะ นะมันเซ็งแล้วอ่ะเพราะมันฟังแล้วมันไม่ได้รสชาติ ของกามสุข การฟังเพลงพวกนี้จำเป็นจะต้องมี จำเป็นจะต้องมีอารมณ์ความรู้สึกนะที่เคลิ้มตามไปด้วยเข้าใจไหม แต่ถ้าคุณไม่มีอารมณ์ความรู้สึกที่จะเคลิ้มตามไปความสนุกมันก็หมดไป มันหมดไป นะคะ เดี๋ยวให้ฝึกอีกอันนึงนะคะขอให้ทุกคน ลืมตาขึ้นมา จะให้ฝึกอะที่มันยากขึ้นทีนี้มีทั้งภาพด้วยมีทั้งเสียงด้วย ทั้งภาพแล้วก็เสียงเดี๋ยวอาจารย์ต้องหยุดเพราะว่าอันนี้เนี่ยลิขสิทธิ์เข้าแรง